อ่ะ
อุ้ยประตูนรกมันมีสองอันอ่ะ ใครทำวะ
ผมไม่รู้ จะรู้ทำไมผมตาย
โอ้ย
อ้า
เรียบร้อย
ตาย
คุณก็ตาย
เอาเราเราตายเหมือนกันเลย อะไรผมไม่มีในกล่องในกล่องไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
<laughs> คืออะไรคืออะไรเอ้ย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 ไม่ขึ้นนะ
ไม่มี ดู
ส่งมา
ดูในกล่องอ่ะ
ดาบ ไหน
ดูนี่ในกล่องในกล่องในกล่องนี่ในกล่องในกล่อง
โอ้ ย ไอไปเล่าด้วยเหล็กไปไหน
ไม่เห็นมีอะไรในกล่องก็ดูดิของครอบปวดดี
แล้วไอ้น้องอะ
อย่างไรแล้วอะไร
เหล็ก เหล็ก
ไม่มีไม่เล่า
เหล็ก
เหล็กอะไร
เหล็กโคตรเยอะ เอามา
อ่าเหล็กอะไรนี่ในกล่องดูดี
ไม่ใช่ก้อนเดียว เป็น ยี่สิบก้อนเลย
อ๋อยี่สิบก้อนโอ้
ไม่อยู่ในนี้แน่
ยี่สิบก้อนเอาไป
ไหน
นี่อ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยนะยี่สิบก้อนก็อยู่ในนี้ตลอดชีวิตคุณตาพลาดมงเองหรือเปล่า
อ่า นั่นแหละ
ผมข้อมูลอะไรไม่รู้นะ
อย่าให้รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไม่รู้อะไรจริงๆนะครับ
แล้วของล็อกด้วยของล็อก
ไม่รู้อะไรเลยนะครับ
เดี๋ยวจับเชือดคอเลย
รู้จริงๆไง
เย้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  ว้าวว้าว
เข้าบ้านดีกว่าเฮ้ยเข้าบ้านอะไรกันอยู่นอกอยู่ในบ้าน
เหลือง
เดินดีกว่า แต่ว่าหายไหนๆก็ทัวร์ล็อกแล้วไปดีออกนะฮะไปอีกรอบนึงครับอีกรอบอีกรอบผมจะไปอีกรอบนึงนะ เมื่อกี้ผม ผมขโมยของมาหนึ่งของละ
อืม
เออเดี๋ยวมันชื่นจังเลยฮะ เออดีนะเนี่ยที่ว่าเขาไม่รู้ตัวเนี่ยคนอะไรวะไม่รู้ตัว เหลี่ยมมันเหลี่ยม
โอ้ลูกไก่แม่ เกิดเยอะๆนะลูกแม่เก็บไข่
เอ้ยทำไมผมไม่เข้าสักทีเฮ้ยผู้ช่วยผมไม่เข้าอ่ะทำไมทำไมคุณจองตั๋วจุกที่ไหมเนี่ย ว่าทำไมประตูนรกมีสองอัน
อุ้ยโทษลูกโทษโทษโทษแต่แม่เข้าให้
เดี๋ยว ประตูนรกมีสองอัน เฮ้ยผู้ช่วยใครทำอ่ะ
อะ
ใครทำไอ้เนี่ย
เออผู้ช่วยก็ไม่รู้อ่ะ ผู้ช่วยเห็นเหมือนกันใช่ไหมที่มันมีสองอัน
What the hell ใครเป็นคนทำวะ
อ๋อ ไอ้นู้นไงแก๊สมันมาระเบิดประตูนรกแล้วไม่ค่ามันอัปเดตไปมันก็ไปสร้างให้ใหม่
อัปเดตอะไรของคุณมันทำให้เองของเขาแหละถึงก็จะหลงมันต้องเข้าเลยนะถ้าผมเกิดอะไรแล้วเกิด เกิดไปไหน เออลาก่อยเลยนะฮะ
อืม
อะไรวะคนผมไม่ได้สร้างนะ
ใช่ผู้ช่วยก็ไม่ได้มาเลยนะ
เอ้า วัดทำไมผมมาเกิดตรงเนี้ย เอ้า นานี่ นานี่
ได้ไงอ่ะ
อะไรกัน บักนะ บักนะ ผมผมผมไม่ได้ผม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 ว่ามันมันเกิดอะไรแล้วแหละ มัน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 แปลกประหลาดมากเลย เกิดอะไรขึ้น มันอยู่ๆมันก็แยกเป็นสองส่วน มันเป็นสองส่วนได้ไงใครเป็นคนผ่ามันนะ
เออเชื่องู
เรื่องนี้ว่า
มันเป็น เรื่องอัศจรรย์
ไม่อัศจรรย์อะอาถรรพ์นะ
ฮีโร่บอย
ฮิโร่บายนะฮิโร่บายเพราะว่าทำไมเวลาผมเข้าเมื่อกี้เข้ามาในกี้ไม่มันมันอยู่หน้านี้ตลอดเลย
เออ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ โอ้ย
ใครเอาหญ้า
เห็นแล้วขาสั่นเลยนะ
ใครเอาหญ้ามาใส่ในนี้ มันลามได้เหรอ
ลามอะไร
งงเด้อ
ใครงงหรือ
ก่อย
โอ้ย จบ อืมโอ้ยโอ้ยซิกแซกหน่อยครับ
เหนื่อยใจ ไหม
เย้ย
ว้าว เมียวเมียวเมียว
เอ่อผู้ช่วย
เดี๋ยวทำที่นอนให้
ผม
เมียวเดี๋ยวทำที่นอนให้นะ
ผมขออนุญาตเอ่อ ขอคาบของโมสได้ไหมอ่ะ พอดีผมจะทำให้เรื่องเสร็จแล้วนะหวังว่าคุณจะไม่ว่าผมแล้วกัน
ถ้าคุณจะขอคุณก็มาขอดีๆจะขโมยทำไม
ก็กากขโมยดี
เดี๋ยวก็ตบหัวทิ่มเลย
เฮ้ย
ใช่ไหมเจ้ามา
นะครับป้องกันนะฮะผมจะมาป้องกันนะครับป้องกัน อืมผมจะป้องกันคนหน้าเงินนะครับ
เจ้าอะไรเจ้าอะไร
เอาไปแล้ว
เอาอะไรบอกมาเอาทองใช่ไหม
ไม่อะ
เอาอะไร
ไม่อะพูดไปงั้นแหละพอดีคนผมโดนถูกคนคนถูกผมหลอกแหละรู้เปล่า
เดี๋ยวไปเชือดไก่กินดีกว่า
เออเชือกไก่ลิงรูเลยเหรอ
อะไรก็มันมีไว้กินมันไม่ได้มีไว้ทำอะไรมันไม่ได้มีไว้เลี้ยง
ก็คุณเชือดไก่ลิงดูไง
อันนี้เอาไว้งัวดูอันนี้งัว
<laughs> เอางัวดูเหมือนความยังไงอ่ะวันนี้คุณคุณ
วิ